สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านนาเยียนะครับ อำเภอหนองหาน ก็เครื่องเมื่อเช้านี้ครับ ไฟไม่เข้านะครับ ไม่เข้ามอเตอร์เลย ก็ผมได้ทำให้เรียบร้อย แล้วก็กำลังสอนการใช้งานนะครับ ผมปรับแต่งให้เม็ดข้าวสวยให้ด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้าแป้นตัวที่มันสีข้าวได้สะอาดให้ลูกค้าเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ใช้เครื่องนานๆนะครับ แล้วก็สีข้าวเม็ดสวยด้วย ถ้าเกิดว่ารอบสอง ถ้าข้าวมันขึ้นไปนะครับ เฮาก็ค่อยๆ ยู้เข้าไป ยู้เข้าไปครับ ถ้าเกิดว่ามันบ่ขึ้น บางคนข้าวหนักเนาะ เฮาก็คายออกมาก็ได้ ถ้ามันบ่สะอาด เครื่องเดินลงตัวแล้วนะครับ ก็ใส่หน้าแป้นแซม 3 ไปเลยครับ จบ ลูกค้าเห็นผมอยู่ใน YouTube นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่มีเครื่องสีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับการสีข้าวไม่สะอาดนะครับ หรือว่าเครื่องไม่ติด เครื่องมีปัญหานะครับ สีข้าวไม่สะอาดนะครับ ผมปรับแต่งได้ทุกรุ่นนะครับ ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็บริการรับซ่อมถึงบ้านด้วย ภายในจังหวัดอุดรธานีนะครับ ผมรับซ่อมถึงบ้านนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ 095 169 7472 นะครับ ตอนนี้สอนลูกค้าใช้ระบบหน้าแป้นใหม่ ระบบหน้าแป้นเก่าของลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าหมุนตรงนี้เข้าสุดนะครับ เห็นพี่ๆหลายๆคนนะครับ บอกว่าหมุนตัวนี้เข้าสุดเลย ตัวพลาสติกนะครับ ตัวพลาสติกที่ติดกับน็อตเบอร์ 10 นะครับ ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถ้าจะทำไม่ถูกต้องนะครับ พอดีมันหมดแล้ว พอดีมันหมดแล้ว มันออก ให้เขาออกให้หมดครับ ออกปึ๊บ จั่งค่อยดับเครื่อง ครับ สับสวิตช์เลย ครับ อันที่ผมแต่งไว้ให้เม็ดข้าวสิงามกว่านี้อีก เพราะหม่องนั้นก็ยังคมคมอยู่ หม่องที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ แม่น ถ้าเกิดว่ามันสีข้าวอีกประมาณสอบหนึ่งหรือสองสอบพอดีเป๊ะเลย
มันสิค่อยลุยออกติ
แม่นครับ มันสิงามกว่านี้อีกครับ แต่นี่ก็ต่างกันเนาะ สีเร็วกว่าเก่าบ่ครับ สะอาดบ่ <laughs> ข้าวก็บ่หักกลางคือเก่าเลยครับ
ตัวนี้ไม่สายดินตัวเนาะ
บ่มีครับ บ่มี บ่ต้องใส่ก็ได้ครับ บ่เป็นหยัง มันตัดอยู่แล้วครับตัวนี้ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เครื่องนี้ <laughs> วันนี้พอแล้วครับ ผมจะกลับร้าน
เหนื่อยแล้วเด้
<laughs> โอเคครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ